มาจ้า แฮมเบอร์เกอร์ใหญ่มากพี่น้องมึง
Anna
อือหือ
Täällä on tätä metallista pois.
ใหญ่มาก หลังจากไปส่งพี่ชายเสร็จนะพี่น้อง หากินข้าว อือหือ อืม
Vähän juomaan.
<laughs> มีเบคอน มีไข่ แล้วก็มีเนื้อ อืม สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องพอกันตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้หมู่เจี๊ยบก็กับแม่ย่าแฟนแล้วก็ลูกชายมาย่างในป่าแถวบ้านนะพี่น้อง ข้ามฟากมาอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ามันในกล้องอาจสิสว่างเด้อพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศแท้ๆก็คือเริ่มค่ำแล้ว เก็บย่างไปนำเบิ่งเห็ดไปนำ Maybe have mushroom เอโต Mushroom Maybe have กันตาเลยเลยเจ็บบอกแฟนว่าอาจจะมีอะไรนะ มีเห็ดก็ได้ อืมมันคือเห็ดมันออก มื้อนี้พี่แอนแล้วไปเก็บ เพราะว่ามื้อนั้นเราก็ไปเก็บได้เบียงหลายพี่น้องแล้วถ่ายใหม่เจ็บเบิ่งแต่ว่าไม่มีบลูเบอร์รี่เลยเจ็บเบิ่งมันมีไม่มีบลูเบอร์รี่เลย ป่าก็ซุ่มหน่อยนึงนะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตก แต่เบิ่งใน TikTok นั่นเห็นเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหวานเริ่มออกแล้วพี่น้อง แต่ว่าทางนี้ยังบ่รู้เลยบ่อนเจี๊ยบอยู่นะ นี่เขาก็สิบอกว่าน่าจะมีนกหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นมันจุด ชมวิวของเขาเลย อืม อืม